สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ดีคืออะไรนะครับ โดยทั่วไป ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ดี มีแบนด์วิดท์สูงและเวลาแฝงต่ำ หมายความว่าเราสามารถถ่ายโอนข้อมูลจำนวนมากในคราวเดียวอย่างในคราวเดียวด้วยความเร็วสูง แต่จริงๆแล้ว ผมคิดว่าขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรนะครับทำกิจกรรมอะไร เช่น ถ้าเราใช้ในการเขียนเมลนะครับ ในการส่งเมล ความเร็วที่เหมาะสมอาจจะเป็นแค่ หนึ่งถึงห้า เอ็ม บี นะครับ เอ็ม บี เวลาแฝงก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย หรืออาจจะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราไปเล่นเกมนะครับ ถ้าเราไปเล่นเกม ความเร็ว ความเร็ว ความเร็วอย่างน้อยนี่ก็ต้อง สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับ ส่วนค่าเวลาแฝงหรือปิงเนี่ย ก็ประมาณอาจจะ สิบห้า ถึง ถึง สามสิบ นะครับ สิบห้าถึงสามสิบ ขึ้นอยู่กับลักษณะของเกมนะครับ หรือ หรือ หรือว่าเราเนี่ยนะครับไปสตรีมมิ่งภาพยนตร์หรือว่าเพลงนะครับ สตรีมมิ่งภาพยนตร์หรือเพลงนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ความเร็วประมาณ สิบ ถึง สิบห้า นะครับ เวลาแฝงก็อาจจะประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ห้าถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งก็จริงๆแล้วก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่เราทำนะครับ ผมมีวิธีง่ายๆนะครับ วิธีง่ายๆที่จะ เอ่อให้เราดูว่าความเร็วของเราตอนนี้นะครับ เราจะทำกิจกรรมใดได้บ้างนะครับ วิธีนี้เพื่อนๆหลายท่านนะครับ ก็น่าจะทราบดี แต่หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ วิธีนี้ก็คือการวัดความเร็วโดยใช้ Google นะครับ เพื่อนๆไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google เพื่อนๆพิมพ์นะครับคำว่า Internet Speed นะครับ Test นะครับ พิมพ์เรียบร้อยนะครับ ค้นหา มันก็จะมีว่าการทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ การตรวจสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณได้ภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ ตัวนี้ในการทดสอบนี้ระบบจะเชื่อมต่อคุณกับ Measurement Lab M Lab คือตัวนี้เป็นของ Google นะครับ อ่ะ เดี๋ยวด้านล่างเนี่ย มันจะมีรายละเอียดคำว่าเริ่มทดสอบความเร็วสีน้ำเงินนะครับ พอแตะไปปุ๊บ เขาจะทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ว่าอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ สมมุติของผมเนี่ยนะครับประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ความเร็วดาวน์โหลด ยี่สิบแปด ความเร็วอัปโหลดนะครับ สิบสองจุดสี่ นะครับ เวลาในการตอบสนอง เก้าสิบห้า มิลลิวินาที การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเร็ว การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตน่าจะใช้สตรีมวิดีโอความละเอียดสูงในอุปกรณ์หลายๆเครื่องได้พร้อมกันนะครับ ข้อดี ข้อดีของตัวทดสอบความเร็วเน็ตตัวนี้จะมีการแนะนำนะครับ ให้เราเอ่อความเร็วของเราเนี่ยเหมาะสมกับกิจกรรมอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เพื่อนๆมาแตะดูที่หัวข้อดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็น support ของ Google นะครับ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เราดูนะครับ โอเคครับ หวังว่าคงได้เคล็ดลับดีๆ ในการที่จะเลือกกิจกรรมที่เราใช้นะครับ ว่ากิจกรรมใดเหมาะสมกับความเร็วของเรานะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ